โอเคนะครับผมก็บูม channel ด้วยนะครับ ก็ บูม channel นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมขอประกาศแบบข่าวสั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็ นะครับผมก็ประกาศงดทำคลิป เอ่อประกาศงดทำคลิปชั่วคราวไปก่อนนะครับผม นะครับ ก็ อาจจะหายไปประมาณ พอสมควรเลยเนาะ เออ ผมบอกตามตรงว่าก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับผม คิดที่คิดถึงคนหล่อกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม ก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับ แต่ผมบอกไม่ได้ว่าจะกลับมาทำตอนไหนนะครับผม นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะไปใช้ชีวิตส่วนตัวไปไปก่อนเนาะ นะครับ ก็มีหลายคนบอกว่าให้ทำไปเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ เออมีหลายคนบอกว่าเออไม่ให้ผมหยุดทำช่องเลิกทำช่องเงี้ย ก็มีหลายคนก็พูดพูดกับผมอยู่นะว่า เออทำทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืมนะครับผม คือผมไม่ได้ท้อเรื่องทำช่องหรอกครับ แต่ผมท้อเรื่องส่วนตัวนะครับผม เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะกลับไปทบทวนตัวเองเรื่องส่วนตัวนะครับผม นะครับ ก็เลยประกาศ เอ่อเลิกทำคลิปเอ่อยกเลิกทำเลิกทำคลิปชั่วคราวก่อนนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือ เอาไปอีกรอบหนึ่งเนาะ ถึงแม้ว่าผมจะเลิกคิดมากแล้วก็ตามไม่เครียดอะไรก็ตามนะครับผม แต่จริงๆก็แอบมีความเครียดอยู่นะ อืม ด้วยความที่ว่าเหตุผลคือ นอนดึกด้วยแหละ เล่นโทรศัพท์เยอะ นะครับเป็นเอ่อเล่นมือถือเยอะด้วยส่วนติดเกม ก็ไปเคลียร์กันเรื่องส่วนตัวเลยดีกว่าเนาะอืมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันนะเครียดคิดถึงคนหล่อเนาะคลิปนี้ก็ไปก่อนละสองนาทีพอนะครับ สวัสดีครับผม